สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชค ฮานอยเด็ด สูตรมัดรวม4นอยนะครับ วันนี้วันที่ 7 เดือน 5 ปี 65 ครับ ก่อนประชมของวันที่ 7 เรามาสรุปของวันที่ 6 กันก่อนนะครับ วันที่ 6 เชฟหนุ่มให้ตัวเด่นไปที่ 2 4 7 9 แต่ 7 เชฟหนุ่มเขียนผิดไปเป็น 5 แต่ว่าเขียนให้ไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ ใครที่เห็นเมื่อวานนี้ก็ น่าเสียดายมากๆรอบเฉพาะกิจออก 6 3 2 กับ 7 3 3 2 2 3 เข้านะครับ แล้วก็มาดูนี่ 7 3 ตรงๆเลย ไม่น่าเขียนผิด ถ้าไม่น่าเขียนผิด FC ก็จะได้เน้นๆกันเลยแหละ แต่ก็เชฟหนุ่มก็ยังเขียนทิ้งไว้ให้เนาะ แล้วแต่คนชอบ ส่วนรอบ ออก 6 3 2 แล้วก็ 7 3 เข้า 7 3 แล้วรอบ พิเศษออก 8 7 8 78 ตรงๆครับ แล้วก็ 73 ส่วนรอบปกติออก 1 1 6 กับ 69 69 ก็เข้า 6996 ครับ ส่วนรอบVIP ออก 7 8 4 กับ 18 18 ไม่มี มีแต่ 1991 เข้าแต่ ไม่เข้านะครับรอบนี้ ส่วนรอบ84 ก็ไม่มี มีแต่ 74 47 เข้าแต่ 4 เนาะ ส่วนตัวเด่นเมื่อวานเข้าหมดเลยนะครับ เข้า 2 4 2 4 7 9 น่าเสียดายมากๆ เมื่อวานไม่น่าเขียนผิดเลยไม่ ถ้าเขียน แต่ว่าเชฟหนุ่มก็ใส่ไว้ให้อยู่ 71 78 เข้าเด้ง 2 เด้งเลย 78 ก็เข้า 8 69 ก็เข้า เมื่อวานโหแตกกระจาย น่าเสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าเข้าชุดที่ให้ไปก็เข้า 32 กับ 69 แล้วชุดนี้กันไว้ ก็เข้าเต็มๆ ก็แตกกระจายเนาะ ก็ เดี๋ยวจะน่าเสียดายมาก เดี๋ยววันนี้วิ่งลูกที่ 2 ก็เข้านะครับ 2 3 3 2 ก็มาตามต่อครับ วันนี้จะไม่ให้พลาดละ <coughs> วันนี้วันที่ 7 นะครับผม คัดสรรมาแล้ว เพื่อ FC โดย ทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ขนาดเข้ายังเขียนผิดเลยเนาะ โอ้ น่าเสียดายจริงๆ มาครับ ตามใหม่ อย่าไปเสียดายมัน วันนี้วันที่ 7 เด่นที่ 2 นะครับผม ช้าๆ 2 4 5แล้วก็8นะครับผม วิ่ง รูดที่5นะครับ วิ่งรูดที่5นะครับ ชุด เด่น4คู่ก็จะเป็น 2 3 2 4 2 6แล้วก็2 7ส่วน4ก็จะเป็น 4 3 4 5 4 6แล้วก็4 9ส่วนชุด5นะครับผม 5 1 5 3 5 6แล้วก็5 7นะครับ ส่วน8ก็จะเป็น 8 0 8 3 8 4แล้วก็8 6นะครับผม วันนี้ไม่พลาดชุดเบิ้ลก็จะเป็น 2 2 4 4 5 5แล้วก็8 8นะครับ ส่วนชุด3ตัวยังไม่แตกชุด3ตัว วันนี้จัดไปที่5 4 2 4 8 2แล้วก็8 2 5ครับผมก็ลองพิจารณาดูครับ ฟันให้วันนี้ที่5 3 4 5แล้วก็8 4 2 4นะครับฟัน4ชุด ก็อย่าลืม กดไลค์กดตามให้เชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับเป็นเพียงแค่สูตรคิดคำนวณเนาะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ